โอเค
มา
เหมือนขว้างของแรงๆได้เลย
จริง
แรงๆเลยนะเตย
กดนะเจ็บกดนะ นะ
ไม่ อู้ว้าว เลิศ อืม
ไม่โดนเลยน้องข้าม
อู้
ศิลปะแบบไหน รู้เลยว่าใส่อะไร
อืม อืม
When your baby leaves you all alone.
เอาไหมเอาไหม
อันนี้แจกแล้ว
โอ้
ปาไปโดน
เออสีสวยด้วย
มันเก็บกดเนาะ
อืม
โอ้ยโดนข้างบน
หนึ่งบน เลิศเลย
หมดเลยหมดเลย
อืม
ต้องอยากให้มันซ้ำที่กัน ยากแล้วนะ มันจะได้สวยๆไง
อืม อ่ะ เออ
เราเล็งกันแต่ข้างบนเนาะ
เออ
ต้องห้ามให้มันซ้ำสีกันไง
อืม อืม โอ้
อุ้ยมันโดนที่เดิมตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่โดน เริ่มใหม่เอาใหม่ไม่แตกค่ะ
แตกแตกข้างล่าง
แตกนะคะแต่อยู่ข้างล่าง อืม แตกข้างล่างแล้วค่ะเออ
ที่เข้าไปไม่ติดเลยนะ
โอ้ นี่สีนี้ได้สีนี้ได้ นี่เดี๋ยวมาดูผลงานนะคะ คร่าวๆอันนี้ของใหม่นะคะ อันนี้ของเตย ผสมสีต่อ
เพราะว่ามันมีสี
ผสมสีนะคะสีนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชัดจริงระวังนะ เอาใหม่ปิ้วปิ้ว
ไม่ออก
ฉีดใส่กำแพงนี้ ฉีดลงพื้นก่อน ได้เลย อ่ะ โอ้
อ๋อสีนี้สวยเลยอ่ะ
สีอะไรนะสีม่วง
อืม
เราต้องเขียนให้มันกระจายแบบนี้
โอ้โหล้ำเลิศจิตรกรแต่ละท่าน
นี่ เหมือนกันเลยว่ะให้มาคนคู่เออ
อ่ะ ว้ายเหยียบ อืม ต่อไป
ทำไมมันอย่างนี้วะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันต้องใส่ผสมน้ำนิดนึง
อ๋อนี่อย่างนี้นี่
เออมันต้องผสมน้ำนิดนึง
โอ้โอ้ ค้างกันเลย <laughs> ขอความรู้สึกคร่าวๆหน่อยค่ะ หนุกไหมคะ อ้าวก็สนุกนะคะตอบไหมคะ
ก็สนุกดี
อ่าโอเคค่ะ
สนุกดีนะ จากหมึกแล้วแบบติดขอบแก้วค่ะสามารถใช้แปรงปักสีแล้วก็สะบัดได้เลย
อ๋อสะบัดได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
มันจะได้เป็นลายที่จุดก็ได้
อ๋อ อ้าว
ทำไมมันไม่
อ้าว ไหนลองซิไหนลองซิ โอ้เลิศเลิศเลิศ
ตั้งเหมือนตอนโยน
อ๋อ
ลูกแล้วก็
อ้ายเธอใหม่
เอ้ยอย่างนี้ดูสวยกว่าไหม เออเออ
เออ เออเลิศ อืม เอาหน้าภูมิใจเนาะ อ่า ไหนไหนลองบ้างลองบ้างลองบ้าง
อ้าว
เออเออเออ โอ้อันนี้โหดร้ายไปหน่อยนะโหดร้ายรุนแรง อ่า เออศิลปะเหมือนพลุเลย
เฮ้ยแต่ของเราสวย
อ่าก็ชม
เธอแล้วว่ามันเหมือนสี เลือด เหมือนสีเลือดไปหน่อย
ไม่น่าขวางเลย <laughs> พอละ ของเธอพอละใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าทำเยอะกว่านี้มันจะเละ
อืม
เฮ้ยแต่ของเราตรงนั้นสวยอะเหมือนคุณ
ไหน ดูสิ อันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนพลุแล้วนี่ก็เป็นแบบพระจันทร์อะไรอย่างงี้ถ้าแบบให้จินตนาการ
ไม่ใช่พระจันทร์ค่ะเหมือนพลุหมดเลย
อ่า
แต่ตรงเนี้ย เละ
มันศิลปะไม่มีคำว่าเละ
ของเธอยิ่งทำ
ไม่มืด ส่วนของใหม่นะคะของใหม่ออก อืม เหมือนดอกไม้ใบหญ้า กลางดึกเหรอหรือยังไง
Oh my god! Wow!
แล้วนะคะเราก็ทำเสร็จแล้วถอดก่อน
ถอดก่อนด้วย
ประเด็นคือเราลืมถอดไง
อ๋อ
จะเอากลับไปด้วยนะตอนเนี้ย
จะเอากลับไปด้วยแล้ว
อันนึง
นี่ นี่ถอดคอสตูม มันขาดอยู่แล้ว
ชิบหาย
โอ้ยมันขาดอยู่แล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้เราทำขาด เมื่อกี้ตรงนี้ยังไม่ขาดไม่ขาด
จริงเหรอเฮ้ย เดี๋ยวหมดนี่เขาน่าจะทิ้ง
โอ้โหระวังระวัง ระวังระวัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใบเตยเธอต้อง
เออ โอ
โอเคขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยด้วยความว่องไว
กี่โมงแล้วตอนเนี้ย
47
แต่จริงๆแล้วเวลามันก็ประมาณ3 โมงนะเวลาหมดประมาณ3 โมง
อ่าใช่ใช่มีเวลา1 ชั่วโมง
ใช่มีเวลา1 ชั่วโมง โอเค ก็สำหรับใครที่อยากมานะคะมาปาสีเล่นอย่างเงี้ยคือ สามารถมาได้ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวพระราม2เนี่ยอันเนี้ยคือจะอยู่ ร้านเนี่ยคือเขาจะอยู่ตึกที่อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนครธนเลยก็คือถ้าใครอยู่ใกล้เซ็นทรัลพระราม2หรือโรงพยาบาลนครธนเนี่ยคือสามารถมาได้เลยแต่ตึก ชื่อตึกอะไรอะเราจำไม่ได้อะ
มันเป็นตึกอยู่ข้างหลังแหละแบบอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน นานาชาติ
นานาชาติใช่นะคะดังนั้นเนี่ยคือถ้า เห็นโรงเรียนนานาชาติแล้วเนี่ยก็คือเป็นตึกตรงข้ามเลยขึ้นมาชั้น2ก็จะเห็นเลย
ใช่ร้านชื่อ
ร้านชื่อ
Artify อ่า
อาร์ทิฟี่อันนี้นะคะคือชื่อร้านนี่หน้าร้านเป็นแบบนี้ แบบนี้สนุกเนาะคือเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครกลัวร้อนไม่ต้องห่วงนะคะที่นี่เขามีแอร์
จริง
เพราะฉะนั้นก็คือมาแบบเย็นสบายๆได้เลยแล้วก็น้องหมาสามารถเข้ามาได้นะคะถ้าเกิดใครมีน้องหมาก็สามารถพามาได้เลยเป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดีมากมากับเพื่อนก็สนุกมากับครอบครัวก็สนุก
ใช่พาน้องๆของหนูมา
ใช
สนุก่มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำ
ใช่ค่ะโอเคงั้นวันนี้ก็ไปละเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า
ได้ค่ะ
จะเป็นที่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะบ๊ายบาย